สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิดตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ วันนี้คิดตี้จัง Channel จะพามาทำคลิป เกี่ยวกับเคล็ดลับดีๆอีกอย่างหนึ่งและเป็นความเชื่อสายมูเตลูอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการใช้ผ้าเช็ดตัวค่ะ คนเราส่วนใหญ่มักใช้ผ้าเช็ดตัว เช็ดหัว เช็ดหน้า เช็ดทุกสัดส่วนในผืนเดียวกัน คิดตี้จังแนะนำเลยนะคะสำหรับสายมูเตลูโดยแท้จริงและก็เป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ลงณหน้าทองมา สักสาริกามา หรือลงของสักของต่างๆมากมาย ครอบครูมีขันครูครูบาอาจารย์ต่างๆล้วนแล้วแต่ศักดิ์สิทธิ์และมีแต่ของดีๆทั้งนั้น คิดตี้จัง Channel แนะนำให้ใช้ผ้าขนหนูหรือผ้าเช็ดตัวนี้แยกกันค่ะ เสียตังค์เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ผืนละไม่กี่บาท ไม่ต้องผืนใหญ่มากก็ได้ค่ะ แยก เอามาเช็ดหัวเช็ดหน้าในผืนเดียวกันได้ไม่เป็นไรนะคะ ใช้แยกเป็นสัดส่วนค่ะ ส่วนผืนนี้ก็ไว้เช็ดตัว ไว้นุ่ง เช็ดเนื้อเช็ดตัว แต่อย่าเอาไปเช็ดบนหัวนะคะ อย่าเอาไปเช็ดหน้า เพราะเราไม่สามารถเอาไปเช็ดทุกสัดส่วนรวมกันได้ค่ะ เพราะจะทำให้สิ่งของดีๆที่มีอยู่ในตัว เสื่อมหรือเราเอาไปนุ่งไปห่มแล้วเช็ดส่วนต่ำของร่างกาย แล้วก็เอาไปเช็ดหัวเช็ดหน้า สามารถทำให้ของที่เราลงมาอย่างเช่นหน้าหน้าทอง หรือเราสักสาริกาลิ้นทองมา เป็นของดีๆ อาจจะทำให้เสื่อมถอยลง หรือของที่เรามีดีอยู่ในตัวอยู่แล้ว ต้องออกไปจากตัว เพราะฉะนั้นคิดตี้จัง Channel ขอแนะนำว่าให้ซื้อผ้าผืนเล็กๆ หรือผ้าขนหนูผืนกลางมาอีกเพิ่มอีกหนึ่งผืน เพื่อเอามาเช็ดหัวเช็ดหน้า แยกเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ส่วนผ้าเช็ดตัวผ้านุ่งก็คือผืนเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นคนคนหนึ่งควรมีผ้าเช็ดตัวสองผืนนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อสายมูเตลูและเป็นเคล็ดลับดีๆอีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ของคิดตี้จัง Channel เพื่อบอกต่อ เพื่อเป็นประโยชน์และเคล็ดลับดีๆ ให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิดตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ